ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้น
อืม
FC แฟนคลับสิเลิกติดตามพ่อเอก เพราะเหตุนี้
มา
อ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังพ่อใหญ่คำผาน
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
เป็นจังไดพ่อใหญ่คำผานถือว่าเป็นคลิปแรกของมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่คำผานเพิ่งไปตัดหญ้ากับตัดข้าวหัวตั้งแต่มาบ่าย
อืม
3 ครึ่งแล้วเป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น พ่อจะไปฮอด
เป็นจังได
หน้าหลวงทงบางไง เนื้อที่ประมาณ2 ไร่ตัดมาแล้ว3 มือบ่ทันไก่ว่าสิห้อม
เดี๋ยวนี้เบาหวานขึ้นแล้ว
เออ
บ่าย 3 ครึ่งบ่ทันได้กินข้าว
เอา มาเว้าเรื่องข่าวก่อนพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเมื่อ
อ้าว
FC แฟนคลับ
ค่ะ
บางท่านต้องยอมรับว่านี่แค่บางท่านเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพ่อเอกว่าสิเลิกติดตามพ่อเอก แล้วเหตุผลเพราะหยังมื้อนี้วันที่ 3 สิงหาคมพศ
ค่ะ
2567 เป็นที่ทราบกันว่าตอนนี้บ่ว่าสิเป็นบอสโจ เสี่ยนนท์
ค่ะ
แล้วก็พอการใช้
พี่ป๋อมแปมค่ะ
ปอมแปม ไปสอนจะไป เรียกได้ว่าเปิดคอร์สสอน
ไปให้ความรู้เกี่ยวกับการหารายได้บนโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ
คนที่อยากเรียนโซเชียล
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นผลพ่วงต่อมานี่ล่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิเลิกติดตามพ่อเอก เพราะว่าพ่อเอกบ่ไปร่วมกิจกรรมกับบอสโจพะนาวา
ล่าสุดทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้อง
อืม
ผมก็เฮ็ดคลิปของผมไปเรื่อยๆ ผมบ่แม่นช่องใหญ่ผมบ่ได้เก่งขนาดนั้นสิให้ผมไปเฮ็ดอีหยังล่ะ สืบเนื่องมาจากมีคอมเมนต์พี่น้องเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพ่อเอกเนาะ
อืม
ขออนุญาตเพิ่นว่า ยกเลิกการติดตามนะ เนื่องด้วยบ่ร่วมกิจกรรมกับพ่อโจเลย ขอโทษที่ bye bye ว่าซั่นอ้าวที่
อืม
bye bye ว่าซั่นพี่น้อง
อ่ะ
ซึ่งหลังจากที่ คอมเมนต์นี้ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพ่อเอกแล้วพ่อเอกก็ได้มีการตอบกลับคือกันพี่น้อง
ว่า
ผมบ่ได้เก่งถึงขั้นวิทยากรสิให้ไปเฮ็ดอีหยังเขาบรรยายเรื่องโซเชียลสิเลิกติดตามผมกะบ่มีสิทธิ์ห้ามคุณว่าซั่นอ้าวนั่นล่ะพี่น้องกะถือว่าเป็นจังไดล่ะ
อืม
หลังจากที่พ่อเอกเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะ
อืม
FC แฟนคลับก็เข้ามาส่งกำลังใจหลายพ่อใหญ่คำผาน
อืม
บางคนก็บอกว่ากำลังใจพ่อเอก
อืม
อย่าไปใส่ใจเพิ่นว่ามันบ่ได้หนังสือโพสต์เพื่อปั่นสร้างกระแสบั่นทอนจิตใจ
อืม อืม
ปล่อยผ่านเลยพ่อเอกบ่ต้องไปสนใจดอกเป็นกำลังใจเด้อจ้ะเพิ่นว่า
อืม แบบใดอีกอืม
อ้าว แบบใดอีกนี่ล่ะสืบเนื่องมาจากคือพ่อใหญ่คำผานเพิ่นเว้าไว้ล่ะพี่น้อง วันที่ 3 สิงหาคม 2567 ถือว่าผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจเนาะหัวเรือใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเพิ่นได้ไปเป็นวิทยากรพี่น้องให้ความรู้เกี่ยวกับนี่ล่ะโลกโซเชียลเพราะว่าอีหยังถือว่าบอสโจเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการหารายได้บนโลกโซเชียลมีตัวตนในโลกโซเชียล
อืม อืม
แล้วเป็นจังใดก็มีหลายๆท่านรวมถึงบรรดายูทูบเบอร์ช่องต่างๆนี่ละมื้อนี้แอดมินน้อยแอบเข้าไปซองอยู่กะได้ไป เข้าร่วมว่าซั่นเถาะไปฟังไปเข้าคอร์สกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะสำหรับผู้ที่อยากต่อยอดหรือว่าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีช่องเลยจังซี่แหมไปเพราะว่าเพิ่นประสบความสำเร็จในสายนี้แล้ว
เข้าคอร์ส
ก็ถือว่าเป็นการดี แต่บ่แม่นว่าคนที่บ่ได้ไปเข้าร่วม คือจังแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานจังซี่ก็บ่ได้ไปคือกัน เหตุผลของแต่ละคนก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งทางด้านของพ่อเอกก็คือจังเพิ่นเว้าไว้ล่ะพ่อใหญ่คำผาน สิให้ผมไปจังใดล่ะ ไปให้ความรู้ไปเป็นวิทยากรบอกผมบ่ได้เก่งขนาดนั้นจังซี่แหม อันนี้ก็น่าเห็นใจพ่อเอกเด้
ถ้าสิเว้าไปแล้วพ่อเอกเอ้ยจังซี่เนาะก็เพิ่งสิ
ค่ะ
มาเฮ็ด โซเชียล
ค่ะ
ช่วงหลังๆนี่เองเด้
ช่วงหลังๆ
ช่วงหลังๆหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่โด่งดังแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกน้องเองก็ยังบ่ทันได้มี ช่องทางติดตามพอปานใดซ้ำสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมีตั้งแต่เฟซ
ค่ะ ค่ะ
ช่องน้องก็ยังบ่มีเลยถ้าเป็นช่องก็สิเป็นช่องทางช่องใหญ่ช่องหลัก
ค่ะ
ที่ทางบอสโจเพิ่น มีแอดมินประจำอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่แหม
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆเพจเนาะพี่น้องเนาะแล้วนั่นล่ะก็คือบอสโจเพิ่นก็ได้เลือกสรรแล้วว่าผู้ใดสิไปเป็นวิทยากรร่วมบ่ว่าสิเป็นเสี่ยนนท์
ค่ะ อืม
ยายไล่ป๋อมแปมจังซี่ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นมีรายได้ตรงจุดนี้มียอด การเข้าไปรับชมนี่หลายสำหรับพ่อเอกเองก็สิเว้าไปแล้วเพิ่นก็บ่ทันเก่งซ้ำพยาผานนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
ตัวข่อยยังบ่ทันได้เก่ง
ค่ะ
ยังต้องเรียนรู้อีกหลายแต่ว่าด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็คือเฮาก็บ่ได้ไปเรียนนำเพิ่นดอก
ค่ะ
จังซี่แหมเฮาก็เฮ็ดไปตามของเฮานี่ล่ะอันใดที่
ถามว่าอยากไปบ่ก็อยากไปนั่นล่ะพ่อใหญ่คำผานแต่ว่าเนื่องด้วยภารกิจของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะคือจั่งมื้อนี้พ่อใหญ่คำผานก็ไปตัดหญ้าไปตัดข้าวหัวตั้งแต่มาจั่งซี้พี่น้อง คือบอกง่ายๆคือเฮาบ่แม่นคนเวียกหน้าเดียวว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่ผานนาก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่คลิปก็ต้องตัดจั่งซี้แหมพี่น้องมันก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
แล้ว พ่อเอกนี่ทางบอสโจเพิ่นก็บ่ได้รับเชิญไป
ค่ะ
ก็สิไปเอาโลดมันก็บ่แม่น
อืม
ถ้าสิว่าไปเรียนนี่ก็อ้าวโอเคแต่ว่าที่จริงแล้วคันสิไปเรียนเพิ่นบ่ต้องเป็นเข้าคอร์สก็ได้สำหรับพ่อเอกเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำบอสโจอยู่กับยายไล่อยู่กับป๋อมแปมอยู่กับเสี่ยนนท์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม แต่ว่า
ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรเพิ่นก็ถาม
ค่ะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนาะ
ที่กล่าวมาได้
ในอีกมุมหนึ่งถ้าสมมุติว่าพ่อเอกเพิ่นไปร่วมเนาะบ่ว่าสิเป็น เข้าร่วมในฐานะที่ว่าเป็นคนที่ไปศึกษาหาความรู้ หรือว่าไปในฐานะของวิทยากรก็ตาม ถ้าพ่อเอกไปน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องไปจั่งซี้แหม อันนี้คือในความคิดเห็นของแอดมินน้อย แล้วถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปเวลาพักผ่อนของน้องก็สิหมดไปนำส่วนนี้พร้อมจั่งซี้แหมแม่นบ่ล่ะสิปล่อยเพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าพ่อเอกไปน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องไปจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
เพราะว่าคนขับรถก็อยู่นี่เนาะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าน้องหาเวลาที่สิอยู่เป็นแบบ ครอบครัว อยู่บ้านเจ้าของนี่ก็ยากเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะพอตั้งแต่มีช่วงว่างหรือว่ามีเวลาว่างจังซี่ก็ถือว่าเป็นการดีที่น้องสิได้พักผ่อนอยู่กับบ้านว่าซั่นอันนี้คือในความคิดเห็น
แม่น
ส่วนตัวว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่ผาน
แล้วพ่อเอกก็ถ่ายคลิปไปจังซี่ก็มี FC แฟนคลับเบิ่งอยู่แล้วก็ถือว่ายอดวิวนี่ก็หลายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิมีเวลาถ่ายคลิปบ่แค่นั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ้าเว้าจังเว้านี่สิบ่เลิกติดตามข่อยนำจังซี่หั่นข่อยก็บ่ได้ไปเรียนนำเพิ่น
เอาไป อ๋อเลิกติดตามเพราะว่าบ่ได้ไปเรียนจังซี่บ่เอากะเหตุผลของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันก็บังคับเพิ่นบ่ได้คันเพิ่นสิเลิกติดตามก็เลิกติดตามไปคือพ่อเอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้ใดสิเข้ามาติดตามมารับชมอีกก็นั่นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณFC แฟนคลับที่เขามา support ซะไป
แต่ว่าในความคิดเห็นของแอดมินหน่อยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวพ่อใหญ่คำผานสิถูกสิผิดก็พิจารณาเนาะ
อืม อืมอืม อืม
การที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้มันบ่ได้บ่งบอกถึงความฮักที่มีต่อบอสโจอย่างแท้จริงเด้
อืม
ข่อยมองว่ามันเป็นการสร้างความแตกแยกหาแนวร่วมมากกว่า
อืม
คือจังว่าคอมเมนต์มาแล้วเพื่อที่สิให้คนอื่นเขาไปคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ของเจ้าของบ่จังซี่แหมหาแนวร่วมว่าคิดคือกันบ่จังซี่แหมเปิดประเด็น
อืม อืม เปิดประเด็น ว่าง่ายๆว่าเปิดประเด็นให้คนไปโจมตีพ่อเอกตีถ้าคนฮักกันจริงอ้าวพ่อเอกบ่ได้ไปเรียนนำเพิ่นบ่ได้ไปเป็นวิทยากรติจ้า
เปิดประเด็น แม่นค่ะ อืม น่าจะ
ซ้ำนี่เพิ่นก็สิตอบออกมาเอง
เออ น่าสิใช้คำเว้าหรือว่าภาษาพิมพ์
อืม
ที่ดูดีกว่านี้จั่งซี้เนาะ
อืม ให้คิดซะว่าเป็นพี่เป็นน้องซะเพราะว่า
ค่ะ
FC แฟนคลับทุกคนก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ
สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมจังซี่ก็ ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งบ่เบิ่งคลิปที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งข่าวบ่ถ้าเขามาจังซี่ก็แสดงว่าเจตนาก็คือต้องการมาป่วนโดยเฉพาะ
อืม เห็นหลายๆเทื่อที่พ่อเอกเนาะเพิ่นบ่ได้มีการลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
FC แฟนคลับบางท่านนี่โอ้ยอยู่บ่เป็นแต่ละมื้อแม่นบ่มื้อใดบ่เห็นคลิปลูกเต้าเท่านั้นล่ะหากันช่องบ่าวโทนลงบ่เพราะถ้าบ่เห็นพ่อเอกลงช่องบ่าวโทนลงบ่ช่องเสี่ยนนท์ลงบ่พอการใช้ลงบ่คือตามหาลูกว่าตอนนี้ลูกเฮ็ดหยังอยู่อยู่ไสจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม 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 แม่น
นั่นล่ะก็ ถือว่าสำหรับพ่อเอกเนาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจหรือว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นี่ล่ะมียอด เข้าเบิ่งหลายพ่อใหญ่คำผานยอดวิวหลายว่าซั่นเถาะ
ยอดวิวหลาย เออ
ซึ่งกะจั่งใดล่ะอยากให้กำลังใจพ่อเอกปล่อยผ่านไป
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
สำหรับคอมเมนต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ล่ะผู้ใดว่าข่อยบ่ไปร่วมกิจกรรมนำเพิ่นก็สิเซาติดตามข่อยก็เซาติดตามแล้วเด้อข่อยบ่ได้ไปอีหลีล่ะข่อยยาก
ค่ะ เพราะว่าห้ามบ่ได้อีหลี
เออแม่น
ห้ามบังคับให้คนมาฮักก็บ่ได้ บอกให้คนซังก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับ นี่ล่ะวิจารณญาณของแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังซั่นละสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็น
อืม
FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับของบอสโจเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
อืม
อ่ะจังสันบ่พญาคำผานสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แม่น สวัสดีครับ